Nộ mẹ xem sai cô nạ cô đây.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนเนาะแม่แซมไซครูนะคุณได้ยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญ ดิงจา
วันนี้ครับเมนูในความทรงจำพ่อสมัยวัยเด็ก
อ่าฮะ
พ่อเมนูเลี้ยงพวกลูกเหี้ยๆนี่มาได้
อืมเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเท่านี้
ฮะ โอ
ใช่
เออ
โอโอพูดนะ
อืม
อ่า
โอพูดนะ
ลูกไอ้เหี้ยก็มีทั้งไอ้ยิ้ม
อืม อ่า
แล้วก็ไอ้ยิ้ม
ไปเรียกไปเรียก
<laughs>
ไอ้ยิ้ม
ไปเรียกไปเรียกเขาไอ้ได้ไง
ไอ้ยิ้ม
ไปเนี่ย
ไอ้ยิ้ม
ยังย้ำอีก
หกคนไอ้ยิ้มหมดเลย
อ่ะแล้วเรียกให้เรียกไง
ฮะ
ให้เรียกไง
คุณยิ้มเหรอ
มันมันมันอะไรก็ได้ให้มันเลิกจากไอ้ยิ้มเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ได้เงินเดือน
อ๋
อ๋อได้มันต้อง
อ
ใช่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 
ได้มันต้องได้
ก็พ่อไม่ได้พูดไง
นั่นแหละ
เออ
ก็เพราะยืนอยู่ไง
ก็ไม่เป็นไร
มันสะเทือนหมด
เราเล่นเราเล่นไอ้ยิ้มกับไอ้เยียวเนี่ย
โอ้
อ่าฮะ
อ่าฮะ
เมนูโปรดของเขา
ครับ
มา เว้ยมึงกับบุญว่าจะกระสางเลย
เลี้ยงมาคือยิ้มกับเยียวนี่แหละชอบกินมากเมนูที่ทำให้เขาโตมาได้เนี่ย
อ่าฮะ
อ่า
เนี่ยนะ
โตมาเนี่ยเป็นหมอคนนึงเป็นหมอคนนึงเป็นวิศวะ
ก็ใช่ ใช่
อ่า
ใช่
เนี่ยก็คือพ่อคิดทางไกลไงไอ้นี่มันแพงที่สุดกินแล้วสมองมันจะโล่ง
งา เขาเรียกว่าอะไร
แล้วมันจะมีเซลล์ เขาเรียกมดลูกหมู
มดลูกหมู
มดลูก
ใช่ครับเนี่ยมดลูกหมู
ก็คือไส้ตันนั่นแหละใช่ไหม
เออแล้วแล้วสวยมากนี่สวยมากดู
อ่ะ
เส้นโอ้โห
แล้วเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
คนอะไรมองไส้
เหมือนหำเลย
สวยเลยเหรอ
สวยวะ
เหมือนครับ ถ้าถ้าแบบนี้พ่อถือว่าสวยเลยครับเนี่ย
โอ้
เหรอ
โอ้โหมันจะกรุบ
สวยกว่าแม่ไหมเนี่ย
อีอาจจะอย่าเปรียบเทียบอย่างนั้น
<laughs> ทำไม
มัน
ทำไมอ่ะ
คนอะไรดู
มันมัน
คนอะไรดูไส้บอกสวย
เปรียบเทียบไม่ได้เหรอ เออ
อ่ะดูยังไงเมื่อกี้บอกสวยเนี่ยไส้ไส้ใหญ่เงี้ย
อืม
ครับ
ไอ้ไม่ใช่ไส้ตันเงี้ยดูไงว่าสวยเนี่ย
ครับ
เออแต่ง
ก็ ไส้นี่นะเขาเรียกไส้ตันใช่ไหมเนี่ยคือไส้ตันเลยครับ
ใช่ เพราะ
ถ้ามันเล็กมันจะไม่ตัน
อืม
เพราะมันจิ๋วเดียวมันจะเหี่ยวแต่ถ้ามันใหญ่ไป
อ๋อใหญ่ไปไม่ดีด้วย
ครับใหญ่ไปหมายความว่าเหมือนกับหมูเขาจะเริ่มเริ่มผสมพันธุ์ใช่ไหม
อ๋
อื
อ่า
อ
เหมือนกับว่าเขาจะถึงฤดูก็ไม่ดี
ม
อ๋อ
มันจะเป็นกระดำกระด่างแต่อย่างนี้ถือว่าสุดยอดครับนี่นี่ถ้าพูดง่ายว่าถ้ายำนะอร่อยมากมันจะ
อือ อ
อืม
กรอบืเคี้ยวเข้าไปก็ถึงได้บอกเอกลักษณ์ของไส้ตันหมายความว่ามันกรอบมาก
ม อืม
เป็นไส้ที่กรอบ
ววันนี้ไอ้บางยิ้มไม่อยู่นะเมนูโปรดมาเลยนะเวลามันไปไหนเนี่ยไส้ตันทอดยำ
ครับ ฮะ ครับ อ่า
เออเออ
ไส้ตันไอ้อะไรเกี่ยวกับไส้ตันเนี่ยแม่งชอบกินมากเลยเพราะพ่อนั่นแหละ
ใช่ ใช่
ถ้าเข้าร้านไหนมันต้องสั่งเมนูไส้มา
ใช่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 
มันก็ถึงได้ว่าถ้าบอกถ้าบอกไส้นะ
อืม
อืม
เพราะว่าไส้ตันนี่อร่อยที่สุดครับอ่
โอเค
อืมเพราะ
า
แล้วแล้วไอ้ไส้พวกนี้มันมีกี่แบบอ่ะ
อ่าฮะ ไส้เหรอ
อ่า
ถ้าไส้หมูตัวหนึ่งถ้า ในฟาร์มคิดของพ่อนะไส้ใหญ่ไส้เล็ก
อืม ไส้ใหญ่ไส้เล็ก
ไส้ตัน
ไส้ตัน
แล้วตอนนี้ถ้าแยกออกมาดีๆก็คือไส้หวานไส้หวานก็คือตือหุ้น
อืม อืม
เดี๋ยวนะไส้หวานเป็นยังไง
อ่า ไส้หวานก็คือไส้เล็ก
ไส้หวานคือไส้เล็ก
อ่าพูดง่ายๆว่าการย่อยของคนเราเนี่ย หนึ่งกินเข้าไปปุ๊บ
อืม
อ่า
ใช่ป่ะพอกินเข้าไปปุ๊บมันไปตกกระเพาะนะ
อืม
โอเค
นี่ในกระเพาะนี่คือคือ
อืม
กระเพาะ
คือที่กินปุ๊บ
อุ้ย
เข้าไป
อ่า
อ่า
ลงกระเพาะ
อ่า
อ่าฮะ
พอลงกระเพาะปุ๊บสารอาหาร
แยก
เขาเรียกเขาเรียกสารอาหารอย่างดีมันจะไปอยู่ในไส้เล็ก
สารอาหารมันจะวิ่งอย่างนี้เลย
อืม
อ่าก็ก็ก็คือถ้าถ้าถ้าเรามองตามตามตามที่หมอที่บอกนะมันจะมีไส้เล็กไส้ใหญ่
<laughs> อ่าอ่า อืม
ก็หมายความว่าสารอาหารที่ดีที่สุดมันจะอยู่ไปอยู่ในไส้เล็ก
อ่า อ๋อเหรอ
เราจะเรียกว่าหัวไส้เล็ก
อืม
อืม
นั่นแหละคืออร่อยที่สุดมันจะมีความมัน
อืม
อ๋อเหรออ๋อ
หวานเห็นไหมอ่ะเอาเอา
อ๋อ
อ๋อ
คุณคุณเคยกินยังครับ
ไม่ค่อยส่วนส่วนมาก
พี่มลาเขากินมาหมดแล้วไส้อะ
ส่วนมากก็จะกินแค่
ไม่ใช่ไส้เล็กอ่ะไส้เล็กอ่ะไส้หวานอ่ะ
ยะเหอะ
โอ้โหตาย
ที่มันจะมีน้ำเหลืองๆออกมา
อ่ามันจะมีน้ำน้ำน้ำมันน้ำมันกับน้ำเหลือง
ไม่ อืม
ใช่ป่ะน้ำมันก็คือหมายความว่ามันจะอร่อยอ่ะก็คือสมัยก่อนนี้ที่พ่อขายนะพ่อจะต้องเคาะให้ให้ลูกค้าปั๊บแล้วก็เอามาแตะมัน
มาเมนี้เมนูก็คือผัด
นะ
ผัดกะเพรา
กะเพรา
อ่าผัดกะเพราใช่
ไส้ตันนะ เดี๋ยว
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเครื่องปรุงกันก่อน
ของพ่อเดี๋ยวพ่อหั่นเนาะ
ครับครับครับเอาเอาเครื่องปรุงก่อนเครื่องปรุงใช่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 
เดี๋ยวผมตำพวกพริกกระเทียมให้ เครื่องเขาเรียกเครื่องกะเพราใช่ปะล่ะ
อ่าเครื่องกะเพรา
กะเพรา
เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะดับกลิ่นนิดนึง
เดี๋ยวฝามันจะเปิดอาทิตย์ เอาลงอ๋อไม่งั้นไม่ได้กิน
หลบก่อน อ่า
อ๋อเดี๋ยวนะ
ขอเผ็ดๆหน่อยจ้ะ
ครับอันนี้เอาเผ็ดๆเลยเอาให้หมดเลยพริกเอาให้หมดเลย
นะ หมดเลยเหรอ
ครับ
อ่ะพ่อวิธีเลือกไส้ตันแบบง่ายๆง่ายๆเลยง่ายๆแบบว่าคนไม่เคยเลยอ่ะ
ครับ ฮะ อ่าคุณไปตลาดนะ
อ่า
ก็คือเขียงหมูอ่ะเขา
อือฮึ
อ่า
อ่า
จะติดปากเขียงหมูแต่เดี๋ยวนี้มันแทบจะไม่ใช่เขียงแล้วมันก็คือหมายความว่าเป็นแผงเขามาขายทั่วไปอ๋อ
อ่าฮะ อ่า
เนี่ยถ้าเขาเขาใส่อยู่ในกำมังหรืออะไรเงี้ยแต่สมัยก่อนจะหายากคุณเลือกให้ขาวที่สุดเลยอ่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
ขาวขาวอ่ะ
เลือกไอ
ขาวถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เพราะถือว่าเส้นสวยนะแต่แต่สีไม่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 มันไม่น่ากรอบ
แล้วอะ เหรอ
ครับ
อันนี้มัน
แต่ถ้าขาว
เหมือนกันไหมหรือสูสี
เหมือน ใกล้เคียงอ่ะนี่นี่เนี่ยเนี่ยมันต้องขาวแบบนี้เลยครับเนี่ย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 ให้ออกอย่างเงี้ยเนี่ย
ใกล้เคียง อ๋อนี่ครับ ต้องขาวอย่างนี้เลย
แล้วแล้วแล้วมันจะไม่เหี่ยวนะมันจะต้องตึงแบบนี้ตลอดนะ
อ่าฮะ อืม
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ
เนี่ย
อืม
เค
จำไว้เลยเดี๋ยวเรามาดูฮะผมพ่อจะหั่นแล้ว
อันนี้คือเขาทำอะไรมาให้เราอย่าง
ครับ
ข้าวต้มเลย
ก็หมายความว่าไอเนี่ยเขาจะต้องลวกครับ
อืม
ลวกคือไม่ได้ต้มสุกนะแค่ลวก
อืม
อืม
ลวกเขาเรียกว่าลวกให้ตึงไอเนี่ยจริงๆมันออกมาจากท้องมันจริงๆอะที่เวลาพ่อออกมามันจะเหี่ยวย่น
อืม
อืม
อ่าแล้วพอลวกปุ๊บมันจะสวย
อันนี้แต่อันนี้เราทำกินเราเราไม่ต้องเอาไปต้มหรือลวกอีกทีนึงคือผัดได้เลย
นี่แหละ ก็ ถ้ามันมันอยู่ที่ว่าถ้าคุณผัดก็ผัดเลยแต่ถ้าต้มก็เนี่ยเอาลงไปต้มเลยครับ เนี่ย
อืม
มันจะกรอบ
มันจะตึงขึ้นไหมถ้าไปต้ม
ตึงตึงตึง
ต้มไหม
แล้วมันจะกรอบก็เดี๋ยวลอง ลองลองต้มอีกอันก็ได้แล้วก็อันไอ้นี่ผัดก่อนเดี๋ยวต้มอีกอัน แล้วเดี๋ยวจะรู้กัน
อ๋ออีกอันจะเอาไว้จิ้มน้ำปลาอ่า
อ่าใช่ใช่ลองดูไหม
อืม
อืม
แต่พี่ถ้าพี่สำรานกินนะพี่สำรานกินกินมดลูกหมูกัดสดๆเลยอ่ะ
เฮ้
กัดตัวกินมดลูกหมู
ฮะ
กัดกินดูดกินเนี้ยตอนมันเป็นๆอ่ะพี่สำรานอ่ะ
เขากินมดลูกสตรี
เขาเรียกคนกินไอตัวกินมดลูก
อืม
อันนี้คนหรือปอบ
แม่ แม่เอาอันนี้มา
ก็คือสรุปวันนี้พ่อจะทำสองเมนูให้กินก็คือจะเป็น
ครับทดสอบดู ผัด
กับ
กับ
ต้มเหรอ
หั่นจิ้มเขาเรียกลวกจิ้มอะครับ
อ๋อ
อ๋อลวก
จิ้ม
แต่แต่เราไม่ลวกเราต้มแล้วขึ้นมาวางเลย
จิ้ม
อ๋อ
อ่าลองลองลองดู
แล้วก็หั่นกินทั้งดุ้นอย่างนี้เลย
อ่าใช่ใช่ใช่คุณชอบตรงไหนคุณตัดตรงนั้นเลย
อืม อ๋อ
ดูซิว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันอย่างขนาดไหนอ่าเราทดสอบดูนะ
อืม อ๋อ
อามาหั่น
ซอยซอย
อ่าซอยซอย
หั่นโชว์
ซอยซอย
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 อืมแค่นี้กินก็น่ากินแล้วว่ะเนี่ย
หืม
เนี่ย
พี่รู้เปล่าสมัยก่อนกว่าพวกหนูจะได้กินเมนูนี้นะ
อืม
ต้องรอพ่อเขาไปขโมยมานะถึงจะได้กินเขาต้องแอบลูกค้าต้องเก็บไม่ให้ลูกค้าเห็น
โอ้โหเอาอีกแล้ว โอ้โหนี่ นี่ถ้าไม่เป็นโจรมาก่อนลูกไม่โตเนี่ย เนี่ยพ่อพ่อเป็นโจรเนี่ย
มันนิสัยมันจะต้องเขาเรียกว่าผู้ประสบความสำเร็จใช่ไหม
อ่า
คุณต้องแกร่ง
อ๋อต้องแกล้ง
ใช่คุณต้องแกร่งคุณจะไปแบบหงอไม่ได้
อ๋อต้องลักเล็กขโมยน้อยเขา
ใช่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 
มันถึงจะแกร่ง
ใช่
ถ้าไม่ลักนี่แสดงว่าไม่แกร่ง
ผม ผมพูดตามหลักความเป็นจริงเลยนะ
อ่า
ลูกผมสองคนเนี่ย
อืม
หัวมันดีอะนะ
อ่า
แต่มันไม่ได้ใช้หัวอย่างเดียวหรอก
ทำใช้อะไร
ความคิดแม่งรอบด้าน
เหรอ
ผมพ่อเชื่อได้เลยมันจะต้องเหมือนพ่อมันอะ
อืม
ประเภทแบบซิกแซกอะ
อ๋อ
ก็เล่นก็แบบเล่นการพนันอะ
อ่าฮะ
คุณจะบอกว่า
ขี้โกงเขานะอ่า
อ่า นี่แหละนี่แหละแหละไม่รู้นะ
มีเหลี่ยมมีเหลี่ยม
ไม่รู้แต่แต่เพราะว่าลูกพ่อสองคนมันจะต้องเป็นแบบนั้น
ครับ
อืม
เออ อ่ะแล้วพ่อถามโอโอเหลี่ยมไหม
ก็ต้องระดับหนึ่งคนเราเอาตัวรอดเนาะ
อุ้ยไอตัวเนี้ยเหลี่ยมเหลี่ยม
แล้วข้อสอบไหม
ลอกสิ
โอ้โหงั้นก็ใช้ได้เอามีหน้ามันถึงได้มาเป็นลูกเขยพ่อ
ไม่ลอกจะจบได้ไงเนี่ย
ลอกสิครูเห็นแม่งฉีกผมเลย
โอ้ เหรอ
ผมก็นั่งทำใหม่
โอ
ครูยังไงนะเล่าเล่าให้พ่อฟังนี่ครูยังไง
้
ผม
วะนะ
เออ
นั่งงี้
อืม เห็นไหมเห็นป่ะ
แล้วครูก็บอกเชฟพล
เออ
อ่ะนะ
เออ
ทำไม
เออ
แล้วเขาก็อยู่คนเดียวคนนี้กูกามั่วแล้ว
เออเออ
แล้วผ่านไหม
ไม่ผ่านเดี๋ยวเอาอะไรผ่านทำไม่เป็นตะกร้อ
เออ
พ่ออย่างนี้มันไม่ได้เรียกเหลี่ยมเดี๋ยวมันนั่งมองอย่างนั้นให้ครูเห็นนะไม่ได้เรียกเหลี่ยมป่ะ
มัน
มันลอกข้อสอบเรา
เออ
แล้วแล้วแล้ว
มันต้องแนบเนียนเลยนะ
แล้ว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 ถ้าพูดถึงว่าเรียนอยู่ระดับ
เออ
อยู่ต้นต้นค่อนกลางนะ
อืม
เพราะผมไม่ได้วิชาเดียว
ของกลาง
ผมไม่ได้เลขเดียว
เฉลี่ยกลาง
อ่า
ถือถือว่าถือว่าเก่งกลาง
อืม
ผมไม่ได้เลขเดียว
เยาเยาเยาต้นแล้วแล้วกลางต้น
ต้นดิพ่อเกียรตินิยมนะ
เดี๋ยวมัน
แปลว่าแปลว่าเก่ง
เว้ย
หมออืม
ต้น
อืม
เออไอไอไอนี่ไอนี่ประสบการณ์จะน้อย
อืม
อืม
ไอนี่ไอนี่พูดง่ายๆหัวดีแต่โดนหลอกง่าย
อืม
อ่าโดนหลอก
ไม่
อ๋อ
โดนหลอก
ไม่ได้เป็นคนลอกแต่ให้คนอื่นลอก
อ่าเนี่ย
อ๋อ
แต่มันจะสู้ไอ้คนลอกไม่ได้
อ่า
เนี่ยคือคือโลกมันจะกลับกัน
อืม
อ่าแต่เยลถึงจะอยู่หัวห้องแต่มันก็ยังมีแบบสายตาแบบ
อืม
อืม
ลอกแลกมันมันต้องมี พอเชื่อว่ามันต้องมีเพราะว่ามันติดเชื้อพ่อมัน
อ่าฮะ เฮ้ยเชื้อพ่อมันแรง เออแล้ว
น้ำมัน
ช่วงช่วงที่พ่อขายหมูอ่ะ
ครับ
น้ำมันน้ำมัน
ชิ้นส่วนไหนที่ว่าเอาไปแล้วแบบแบบคนมาลุมมาตุ้มแบบมาหามามาเอาอันดับแรกเลย
ทั้ง ทั้ง อ่าหมูหมูตัวหนึ่งที่ว่าจะไปก่อนหมดเลยใช่ไหม
อ่า
สามชั้นครับ
เอาเหรอ
ครับ
คนชอบกินอะดิ
พอไหม
แล้วแต่พ่อเลยผมไม่รู้
คือ สามชั้นเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
เนื้อแดงเนี่ยอันดับสุดท้าย
ใส่เลยไหม หรือว่ารอก่อน
นี่แหละขนาดนี้เอามาใส่เมอะใส่เลยใส่
ใส่เลย
โอเค
เลยครับ
น้ำมันพอแล้วนะ
ครับพอแล้วพอแล้ว
อ๋อแปลว่าไม่ใช่ไส้ตัน
อ๋อคือ
ถ้าถ้าเปรียบเทียบไส้ตันบางตัวมันก็ไม่มีเราเอาเปรียบเทียบ
อืม
ที่มีทุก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 วันไงใช่ไหมอย่างหมูตัวหนึ่งเงี้ย
อืม
อืม
ไส้ตันนี่บางตัวไม่มีนะเพราะมันมีเฉพาะตัวเมีย ก็อย่างอย่างที่พ่อว่านั่นแหละ
อ๋อสามชั้นนี่คือแบบหมดก่อนเพื่อนเลย
ครับใช่คือพูดง่ายๆว่า
อืม
ของพ่อนะ
อืม
แต่พ่อแบบว่าขายของไม่ให้ใครสั่ง
อ๋อเหรอ
เออเองเคยเจอพ่อค้าอย่างนี้ไหมล่ะ
<laughs> ไม่เคยเจอ
เออ ก็ถึงว่าพ่อแบบว่ามีมีมีคนเกลียดห้าสิบมีคนชอบห้าสิบ
เอาเอา โอ้โห
แม่งขายของโคตรยิง มันไม่ให้สั่ง มึงมาทันก็ซื้อไม่มาทันก็ไม่ต้องซื้อโอ้โห โอ้โห แล้วเดี๋ยวเอา
ชิมชิมย่างน้ำซอส
โอ้โห
พ่อพ่อชิมแล้วพ่อพ่อบอก
อ่าเอา
พ่อบอกอร่อยว่างั้น
เร็วรีบทำเดี๋ยวแม่กลับมาเดี๋ยวแม่ย่างปรุงอีก เดี๋ยวแม่กลับมาแม่ย่างปรุงนะ
ใบเผาว่าใบเผาพ่อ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 ใบเผา
ใบกะเพราใส่เลยป่ะครับ
ใส่เลยครับ
พูดในรถ
จะได้โอเค งวดนี้ภัตตาคารดีๆเลยครับ
โอเค
โอ้แล้วไส้ตันเป็นไส้ตันวันนั้นเราหั่นเละเละ
ปิดก่อนนะแก๊ส
อ่ะ
อืม
ใครตำพริกวะ
ผม
อ่ะ
ทำยังไงวะ
มึงตำพริกยังไงของมึงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ใส่กะเพรามันเลยคงลงลงมาด้วยอ่ะ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเรียก
โอ้
ตอนหยิบ
ลูกโดด
ตอนหยิบ
ลงมาที่นี่ เอ้ยเจ้า
ฝา
นี่ดินี่ฝานี่ดิฝา
ฝา
อันนะอ่า
เออ
ก็คือน้ำยังไม่เดือดก็ลงลงไปเลย
ไม่ต้องไปสนใจ
นั่นแหละ
ไม่ต้องไปสนใจเอาเอาเอาน้ำใส่หน่อยมันเดี๋ยวมันร้อนจัดเดี๋ยวไหม้
เออ
แม่อยู่โดนแล้วเนี่ย
เออเห็นนะ
ใส่ตอนไม่เดือดแม่อยู่โดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่เป็นไร เราอย่าไปทำตอนที่เขาอยู่สิ
โดนโดนเอ็ดแล้วเนี่ย
อันนี้คืออะไรไส้ใต้น้ำนี่
เออใช่
ใช่
มันคืออย่างนี้เหรอ
ฮะ
ใส่ใต้น้ำ
มันคืออย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวเรากลัวกำมังเขาไหม
อ๋อกลางวันไหมอะ
คุณต้องเข้าใจมาเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันนะครับแต่ของเราไม่ต้องอะไรมากมาย
อ่าปรุงน้ำจิ้ม
ครับ
ของไส้ตัน
ครับ
อ่ะยังไงการหั่นพริกที่ถูกวิธีของพ่อ
ครับ อ่าเดี๋ยวดูนะ
อ่าเดี๋ยวรอดูรอดูรอดู
มีผลกับความอร่อยเลยเหรอ
ใช่ถ้าผิดสูตรโอมันไม่แซ่บเลยมันกินไม่ได้เลย
เหรอ จริงเหรอจริงเหรอ
จริง
คือ อย่างเงี้ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะจิ้มแล้วติดขึ้นมาได้เลยครับ
อ๋อมันต้องให้มันเล็กๆเลยได้ติดได้ด้วย
เออ
อ๋อต้องซอยที่ทียิกๆ
นี่ดูนี่ดู
ใช
เลยนะ
่
อ๋อทำไมเราไม่ใส่ลงลงโม่เลยพ่อลงบดอย่างเงี้ย
มันตามกับอาหารมันไม่รสชาติมันไม่มันต่างกันนะ
เหรออ๋อ
พอมันเล็กแล้วมันสามารถติดติดกับไส้ขึ้นมาได้ใช่ไหม
อ้าวเอาเอา เอาแล้วพ่อพูดตรงๆอ่ะน้ำพริกอ่ะ
อ่า อ่า
อืม
เองว่าตำหรือบดหรือหรือหรือว่าปั่นจะอร่อยกว่ากัน
ก็ก็ตำ
ตำ
อ่าแล้วน้ำปั่นน้ำน้ำพริกปั่นนะเป็นไง
ปกติก็ตำ
อ่า
อืม
พริกปั่นก็
มันก็จะอร่อยแต่มันไม่ได้รสชาติเหมือนกับตำใช่ไหม
ก็
แต่ทุกวันนี้แม่ปั่นอ่ะ
ใช่
ก็ก็ก็พอเข้าใจ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นอย่าอย่าติดขัดอย่าติดขัดสิ
แล้วแล้วเองจะมาย้ำนำ แล้วมึงจะมาย้ำ
เราอย่าติดขัดสิ
แล้วแล้วเวลาพริกน้ำปลาทำไมพ่อไม่ทำกินเองเลยในครัวเงี้ยทำไมต้องให้แม่ทำอ่ะ
โอ้
เป็ดอะไรแล้ว
ก็บอกอะไรก็กูเว้ย
เออ
ไม่เขามีสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เรามีสูตรไหมว่าพริกนี่ต้องเป็นสีเขียวสีแดงอะไรอย่างนี้ไหม
มันต้องมีฮะ
อ่าต้องเป็นสีอะไร
ก็เนี่ยสีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรก็ให้มันไปแต่ขอให้มันเป็นพริกเล็ก
อ๋อพริกเล็ก
อ๋อ
ก็คือพวกเนี้ย
ใช่มันผสมรวมกันแล้วมันแลน่ากิน
แต่จริงๆอ่ะ
อ๋อ
อ่าจริงๆจริงๆอ่ะมันจะต้องพริกเล็กนะ
อืม
พริกอะไรวะขี้หนู
อ๋อมันจะ
พริกขี้หนูสวน
อ่
หอม
ไง
า
พริกขี้หนูสวนไง
ใช
โหนี่ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ยสับ
่ สูตรสูตรสูตร
โอ้โห
ละเอียดเลยนะเนี่ย
เท่าแก่เยา ครับสูตรเท่าแก่เยาวราชเลยครับแล้วมันจะถึงเนื้อเลยครับห้ามไปตำเขาบอกอย่าตำพริก
อืม
อืม
ตำแล้วจะเสียรสชาติ
โอเค
อืมเพราะว่ารสชาติมันจะติดอยู่กับครกกับสากใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ๋อมันจะออกไป
มันละเอียดเกิน
พ่อไม่เข้าใจอ่ะ
มัน
อืม
เนี่ย
มันจะติดครกติดรสชาติติดนิ้วด้วยนะลองไหม
ติดนิ้วด้วยว้
เถียง
แสบใต้ตาน่ะ
า รีบเข้าห้องน้ำซะนะปวดท้องยัง
ใส่นะครับ
เถียง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นดิโอ้
มะนาวก่อนเนาะ
เชื่อลา
เดี๋ยวผิดสูตรเขา
โอเค
ผิดสูตรอันนี้เซฟระดับไอ้เยาวราชไอ้
<laughs> สูตรใครสูตรใครสูตรมันจริงพวกนี้ไม่เหมือนกัน
เยาวราช
เดี๋ยวว่าเรียก
ต้องใส่เปลือกไปด้วยไหมครับ
ไม่เอาเหม็น
ไม่เอาไม่เอา
ครับ
เนี่ยตอนแรกแม่ไม่มาในคล่องเลยนะแม่พูดจารู้ฉะฉานมากพอแม่มาแค่นั้นแหละเริ่ม
เออเนี่ยกดดันแล้วเนี่ย
อืม
อ่อยแล้วทีนี้เริ่มมอง
อืม
เอองั้นกู
ซ้ายมอง
โอ้มะนาว
ไปนะ
ขวา
มะนาวมะนาวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
มะนาวเยอะขนาดนี้เนาะ
ของเราต้องได้รสชาติครับ
ใส่น้ำปลาใช่ไหมพ่อ
ใส่ครับใส่
อันนี้สูตรหรือว่ามั่วพ่อ
อ่ะลองลองชิมดูก่อน
ผมผมผมไม่มีทรงไม่มีสูตรละอีก
อืมหอมจริงอ่ะ
อีกเหรอ
ใช่อีกครับ
ใส่ใส่
เออ
สี
ผง
สียังไม่ออกเลยครับ
ใส่น้ำปลาอีกหน่อย
อ๋อแต่แต่ซอยพริกนี้กลิ่นมันออกเนาะ
ใช่ครับ
อืมใส่ผงนัวไหมพ่อ
ใส่ครับ
ใส่เหรอ ใส่เยอะไหม
ใส่ครับแล้วน้ำ
ใส่ใส่ไปเยอะๆเลย
อืม
นิดเดียวเออแต่พ่อชอบไอ้เนี่ย
น้ำตาลสักนิดนึงก็เอาหูเจียว
ถูกเลี้ยงมาด้วยไอ้นี่เลยอ่ะ
อีกอีกพอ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 
ผงชูรส
น้ำใส่ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยร้อนๆไหน
สอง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 ที
ไหนเดี๋ยวขอขอชิมมัน
ใส่ไปสองเนี่ยเขาเรียกสองอะไรอ่ะ
ขอชิมมันนะ เพราะว่า
โอ้เดือดแล้ว
เบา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 
เบาไฟหน่อยเบาไฟหน่อย
โอ้โห
อยู่เลยฮะ อ่าสาดน้ำทิ้งไว้
โอเคพ่อ
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้สาดพ่อเหรอ
เฮ้ยแต่น้ำข้างบนมันคงไม่ร้อนหรอกมั้ง
โอ้โห
เออ
อืม เฮ้ยร้อนอ้ามา
เออมือเหล็ก
อืมอ่ามา
เย้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นไงครับเป็นไง
อันนี้กับข้าว
อ่ะครับอันนี้ผัด
อันนี้ กับแก้ม
อันนี้ต้มแล้วจิ้มเลย
อ่าฮะ
เรามาลองดูว่า
อ่า
เมนูไหนเด็ดกว่ากัน
อ่าลองลอง
เป็นไงบ้าง
นี่เมนูเร็ว
อ่าอ่าให้ให้ให้บังดูให้บังดู
อยู่ในป่าคอมาดูหิวแล้วเนี่ยหิวแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋
อ๋อ
นี่แค่ได้กลิ่นก็อ้วนแล้วนะ
อ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอวะ
บังบังยาบัง
เฮ้ยเฮ้ย
หนังอะไรวะเนี่ยกูเนี่ยเชิญให้พ่อชิมก่อนเลยคนทำ
พ่อเขาอยากชิมอยู่แล้ว
แต่ผมผมขอผมไม่กินเพราะผมไม่ชอบเลยไส้ พวกเครื่องในผมไม่ชอบให้คนที่เขาชอบกิน
เป็นยังไงพ่อ
นี่เป็นไงวันนี้
เหมือนงงอ่ะ
ทีเด็ดทีเด็ด
พอกินแล้วเหมือนงงอ่ะไม่งง
พี่ชิมก่อนพี่ชิมก่อนเอาความจริงเอาความจริงเลยไม่ต้อง
ไม่งง
ไม่ต้องไปไหนเลยเอาความจริงเลยเป็นไงบ้าง เป็นไง อ้าว
ไอ้ใหญ่
อะไรอ่ะ เป็นไง ตัวตัวเนื้อไส้เป็นไงบ้างแตกต่างกว่าที่อื่นยังไงบ้าง
แตกต่างจากที่อื่นเหรอ
อ่าตัวนี้เป็นไงกัดไปแล้วไงเด้งหรือว่านุ่มหรือไง
สำรางเขาไม่ค่อยได้สั่งงานก็จะไปแตกต่างคุณก็จะพูดคำนี้
เออ ให้ ให้เขาชิมก่อน
อืม
ว่าของพ่อนี่ระดับเทพไง
อันนี้
อ่ะ
มัน นิ่มๆกึดๆหน่อยหนึ่ง
อ่า
ตรงไส้อะ แต่
ดีไหมล่ะ
ดี
ดีฮะ
ดีเลย
อืม
มีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นอะไรไหม
ไม่กินหน่อยๆ
อ๋อไม่กินหน่อยๆ
ไม่กินหน่อยเดียวไม่กินหน่อยเดียว
อืม
มัน
กินอะไรอ่ะ
คือมันตันไงโอเนี่ยยังไงเขาถึงเรียกไส้ตันเห็นไหมครับครับ
อืม อืม
เดี๋ยวไม่ต้องบอกพี่ถินนะ
อืม
ให้พี่ถินชิมเอง
อืม
อ่าฮะ
ว่าอร่อยไม่อร่อยพี่ถินบอกได้เลย
อือฮึ
โอเค
ใครใครทำ
ป๋าป๋าป๋า
ไม่ไม่บอกไม่บอกอย่าบอกอย่าบอกดิเดี๋ยวเกรงใจ
ป๋า อ๋อ
อืม
พูดทับเอง
<laughs> เอาแบบความรู้สึกแรกเลยว่าเป็นไงอร่อยอร่อย
เฮ้ยเหมือนเด็กเออมาขี่อะไรข้างหลังวะเหมือนมีเด็กมาเล่นอะไรไม่รู้ข้างหลัง
ปานปาน
เอาเลย
เป็นไงพี่
หวาน
ไม่หวานแต่เค็ม
อ๋อเค็มแล้วเป็นไงพี่รสสัมผัสเด้งดีไหม
อันนี้เปื่อยดีใช่
อ๋อ ท้ายเปื่อยดีนะ
ไส้ไส้มันนะ
ใช่
อืม
มีกลิ่นมีอะไรไหม
ไม่มีกลิ่น
อ๋อเห็นไหมไม่เหม็นไม่เหม็น
เหรอ
ไม่
อืม
ทำล้างดีหอมอร่อย
เหม็น
อืม
อื
จุ่ม
ม
จุ่มเลยจุ่มเลย
เลยจุ่มเลยอ่า
อันนี้สูตรป๋าใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็
กับแก้มสั้นเลิศ
แจ๋วแวบ
จิ้มเยอะๆได้เลยนะ
ลองดูดูว่าบางบางทีเขาก็ แล้วแต่ชอบเป็นบางคนไงแต่อย่างพวกพ่อเมนูเขาเรียกเมนูเร่งเร่งร้อนรีบรีบด่วน
อืม รีบ
ใช่อยู่
รีบรีบ
อร่อยอร่อย
อ่าก่อนที่เอา
ร้อนเหรอ
อร่อยเพราะว่าน้ำจิ้มมันเปรี้ยว
เอาของไปส่ง
น่าชิมร้านเรา
จัดจ้าน
วะ
ร้านเรา
เป็นไงน้ำจิ้มพ่อไม่ต้องไปตำไปเติม
ไม่ตามคือมันซีฟู้ดจะไปครับ
อืม
นะ
เป็นไง
ดีจัด
นี่คือเมนูเลี้ยงไอ้บางยิ้มจนโตมาได้เลยนะ
อืม
จนทุกวันนี้หนักร้อยกว่าโลเนี่ยเพราะนี้นะ
เพราะกินไส้เนี่ยนะ
เออกินไส้เนี่ยกินทุกวันไอ้ปกติกินทุกวันเลยป่ะเนี่ย
ฮะ
โอ้ยสมัยก่อนกินกับทุกวันเลย
โอ้จริงเหรอ
อืม
เองก็พูด
โอ้ไม่กินอย่างอื่นบ้างเลยเหรอวะ
เองก็พูดเกินไป
ก็ไม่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 ไส้ไส้อ่อนก็ไส้อันเนี้ยแล้วก็ตับอ่ะวนๆอยู่
เฮ้ยดีนะเนี่ยทำน้ำจิ้มอย่างเงี้ย
อืม
ก็ท่าเลยโอ้เนี่ยอืม
เป็นไง
จริงป่ะ
จริง
เพราะว่า
นี่เสียอย่างเดียวโอไม่เปิดใจ
ผมผมไม่กินข้างใน
อืม
เพราะว่านะ
ไม่มีกลิ่นนะโอ
ผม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 กินผมกินไม่ได้จริงพี่เคยเคยลองแล้ว
อืม
เนี่ยถ้าบางยิ้มเห็นเนี่ยโอ้โหนี่
หมด
ไม่เหลือจริงเนี่ย
มีสิบไส้หมด
เออ
อืมว่าผมอ่ะกินข้างในไม่ได้จริง
อืม
กินแล้วเหมือนเสียของเลยอ่ะ
อืม
คนหนึ่งเขาว่าอร่อยกันแค่ไหนผมเคยลองแล้ว
อืม
นักหนา
เล็กไปไหมอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
พอแล้ว
ก็ไม่มีกลิ่นอะไรแย่เลยนะ
อืม
ถือว่าดีกว่าที่เคยกินเยอะ
อืม
แต่ว่าผมไม่ชอบเนี่ยกึดๆอย่างเงี้ย
กึดกึดคน
อ่ะ
อืมอืม
กึดกึดเหมือนเหมือนเหมือนเอ็นเนี่ยมัน
อืมอืมอืม
แปลกว่าคนเนาะโอ้โหจากแนวแสบนะป๋าเนาะ
นี่ เออก็ถึงได้ว่างง
เนี่ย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 
งงกับโอมากเลยอ่ะ
แต่แต่พอกินกลืนอ่ะ
อ่า
ดมเข้าจมูกไงก็ได้กลิ่น
มีมีกลิ่น
เนาะ
กลิ่นของพวกเครื่องในอ่ะผม
อืม
อืม
นับนับได้หมด
อืมงง
แต่ว่าพ่อเขาทำไม่เหม็นเลยนะไม่ได้เหม็นอะไรเลยนะถ้าคนกินข้างในอ่ะคืออร่อยเลยมันมันจะคนกินข้างในเขาชอบเด้งๆหน่อยใช่ไหม
อืม
แล้วก็ได้เคี้ยวนิดนึงใช่ป่ะเนี่ยมันคือ texture ที่คนชอบข้างในชอบเลย
อืมอันนี้เออเนี่ยอันนี้เป็นแบบโอ้โหกับแก้มชั้นเลิศอันนี้มันเป็นกินเฉพาะของมันนะป๋าเนาะเป็นกลิ่นของมันอยู่แล้วอย่างเงี้ยกินเอกลักษณ์
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
หรือหรือยังไง
ถ้าจริงๆแล้วว่ากลิ่นเขาจะไม่เกิด
อืม
เนี่ยที่กลิ่นที่เขามีเนี่ย
น่ะ
มันเก่าครับ
อ๋อคือของมัน
เอ้า นี่นี่ยังมีกินอยู่อีกเหรอ
มี
เหรอ
ถ้าถ้าได้พ่อกินน่ะ ถ้าเรื่องหมูเนี่ยพ่อไม่ใช่ว่าจะเก่งอะแต่ไม่มาหลอกพ่อไม่ได้ว่าหมูสดไม่สดเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
นาน ก็แค่แค่แค่
มาใช่ไหม
แค่เห็นสีสันก็โอ้น่าจะ
สองวัน วันหนึ่งแช่ไว้วันหนึ่ง
โอ้โหเพราะว่าน่าจะเกิน
แต่ว่าผมว่าอันเนี้ยสำหรับผมนะอันนี้ก็ไม่เหม็นแล้วนะ
เกินเหรอ
ครับ
แต่ผมแค่ไม่ชอบเฉยๆแต่เนี้ยไม่เหม็นแล้ว
อืม เหรอ
นี่อาจจะของนอก
เหรอ
ครับ อาจจะไม่ใช่ของไทย
เคยเคยไปกินที่เชียงใหม่
อืม
ครับ
ไส้ใหญ่หรือที่อะไรวะมันบอกเพื่อนกินเพื่อนแบบเป็นผู้หญิงไงนะสวยๆ
อ๋อ อ๋อโอ้โห
แม่งกินบอกอุ้ยอร่อยจังเลยหวานกูอ๋อผู้หญิงสวยๆขนาดนี้มันยังกินได้เลย
อ่า
กัด ไอ้เหี้ยขี้ เพราะเราก็คิดว่าอ๋อผู้หญิงมันก็ต้องกินได้ไว้ผู้หญิงกินได้เรากินได้อ้าวทำไมกูกินไม่ได้วะ
อืมคือผู้หญิงกินได้ใช่ไหม เออ
เออ
ขอกัดเข้าไปแค่นั้นแหละ
เออมันขี้นี่หว่า
ไส้ใหญ่มันจะขม
ไส้ใหญ่ไงว่าพี่ร้านชอบอร่อย
สรุปนี่ไอ้ ไส้นี่อร่อยกว่ากะเพราใช่ไหม
แปลว่าไส้ไส้ได้กว่าใช่ปะล่ะเออ
กะเพราไม่มีคนกินละ
ถ้าถ้าเคี้ยวเล่นนะ โอเคนะแต่ถ้ากินกับข้าวนะนุ่นดีดีกว่า
เอ้ยตอนนี้กินข้าว
ครับ
อันนี้กินกับแก้มหรือกิน
อืมอืม
เล่นไปเรื่อย
ใช่
ลองยังไงลองกับข้าวยัง
ฮะ
ลองกับข้าวยัง
ไม่หรอ
อ่ะลองไหมล่ะลองลองดู
หรืออิ่ม
เอ้ย
มึงตักมาทำไม
<laughs> ก็ให้พี่ไง
มึงจะกินเหรอ
ผมไม่กิน
มึงตักมามันมึงจะกินเนี่ย
ให้โอลองชิม
โอ้โห
เอานะเอาลองให้ชิมให้มันสูตรเขาต้องกินแต่ข้าว
ไอ้
ชิมให้รู้
อร่อยสุด
ใช่ไหม
อร่อยสุด
กับข้าวดีเลยใช่ไหม
อืมดีเลย
กินเปล่าๆอาจจะเค็มหน่อยใช่ไหมล่ะกินกับข้าวพอดี
ใช่ ข้าวอร่อยเลย
ให้พ่อชิมตัวของตัวเอง
อืม
ใส่ใบกะเพราด้วย
ใช่ใบกะเพรา
พ่อมาการทำกับข้าวพ่อ
ไม่มีตกนะ
เป็นไง
ไม่เหลือ
เฮ้ย
ไม่เหลือคือเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่เหลือคือ
แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่พ่อเจ้าเต็มที่เลย
เฮ้ย
พูดอะไร
แม่ไม่อยู่พ่อเต็มที่เลย
ตะโกนไปเลย
ไม่
เออ
ตะโกนไปเลย
ไม่เหลือไม่เหลือคืออะไร
เออ น้าตู่
ก็ไม่เหลือ
เออ
อ๋อกินหมดไม่มีเหลือ
กินมันไม่เหลือ
ใช่ครับ
แล้วของแม่ เหลือ
ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ
พูดอีกแล้ว ยิงแจ็คพอตแตกอยู่
ไป
นี่นี่วันนี้ครับพ่อทำให้กินแล้วอาหารในตำนานนี่เขาเลี้ยงมาจริงนะเลี้ยงลูกมาจนโตอ่ะเพราะไส้เนี่ย
แต่ อร่อยจริงนะพ่อไม่
ใช่
อร่อยอร่อย
โกหกครับ
ต้องอร่อยจริงป๋ากินไม่หยุด
แอมแอมหลายๆอืม
ครับอร่อยอร่อย
เลย
เลี้ยงมาจากเด็กจนโตอ่ะคิดดูเมนูที่บ้านทั้งกินทั้งกินทุกวันอ่ะกินเกือบทุกวันอ่ะของที่บ้านเขาอ่ะแปลว่าต้องอร่อยจริงเด็ดจริง
อืม
ครับ
สูตรจริงของเขา
กินจนพ่อคอเลสเตอรอลขึ้นอ่ะ
เออใช่กินจนไม่ค่อยดีอ่ะเพราะว่าเครื่องในกินเยอะไม่ดีใช่ปะล่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม
เพราะว่าไม่เกี่ยว
ใช่ไหม
หรอไม่เกี่ยวด้วยเอา
ครับไม่เกี่ยว
เออเป็นไงอ่ะตู่เป็นไง
ไม่เกี่ยวแล้วหมอมั่วหมอมั่วแล้ว
ตู่ ลูกจบเลยจบหมอมารู้เรื่องที่ไหนมันจบมาเฉยๆมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะ
เออ มันก็แค่เรียนเรียนไปงั้นแหละ
ตู่ มาพี่น้องกันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายนะครับด้วยครับเด้อก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไปให้เก้ามากสำลันในแต่มากโดนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือนี้ อี พี นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับโอ๊ตมักเออ
ครับ เย้